สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะก็ วันนี้วันศุกร์นะคะส่งท้ายค่ะ ตอนแรกว่าจะไปเล่าวันจันทร์แต่รู้สึกเหมือนมันจะนานเกินไปเนาะก็เลยเอาวันศุกร์แล้วละกัน เดี๋ยววันจันทร์จะไปเล่าเรื่อง จะมาเล่าเรื่องถึงที่เคยใครเคยฟังหลวงตามาพูดถึงว่าใครที่สวดคาถาจักรพรรดิเนี่ยค่ะจะมี พระขันกับจักรจะดูแลคนที่สวดนะคะหมายถึงว่าเวลาเราจะเกิดอุบัติเหตุอะไรใครปองร้ายอะไรเราอย่างเงี้ยจะมีพระขันกับจักรคอยดูแลคุ้มครองเรา จากภัยอันตรายเหล่านั้น เชื่อไหมคะ <laughs> ดิฉันก็ฟังนะคะอย่าให้ดิฉันบาปดิฉันก็ฟังนะคะแต่ดิฉันก็อยากรู้ว่าเอ๊ะจริงไหมเนาะที่หลวงปู่ที่หลวงตามาพูดมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งคำถามอะค่ะตั้งคำถาม กับตัวเองแล้วก็คิดในใจว่าจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นแค่ฝันเนาะก็เลยฝันเห็นก็เลยอ๋อได้คำตอบและที่สงสัยมาตั้งนานดิฉันสงสัยมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะเรื่องนี้เดี๋ยววันจันทร์จะไปเล่าเรื่องนั้นให้ฟังนะคะ แต่วันนี้ขอเล่าเรื่องน้องท่านหนึ่งส่งข้อความมาหาเมื่อเช้า เขาบอกว่าเขาอยากมาเล่าให้ฟังว่า คาถาจักรพรรดิเนี่ยค่ะที่เราสวดกันเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ ด้าน ช่วยเหลือวิญญาณอย่างเดียว มีพลานุภาพเยอะมากกว่านั้นมากเหมือนครอบคลุมหลายๆอย่างเลยดิฉันก็จะบอกว่าทุกอย่างก็กลัวคนว่านะแต่ตัวดิฉันเชื่อว่า พระคาถาที่ดิฉันสวดอยู่เนี่ยหรือว่าท่านสวดอยู่เนี่ยที่ตามแนวทางของท่านเนี่ย ครอบคลุม แทบทุกอย่างหรือว่าทุกอย่างเลยในใจดิฉันคิดว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะพอดีน้องส่งมาเมื่อเช้าบอกว่าพี่หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า ก็ช่วง5วันก่อนหน้านี้อ่ะเขาแบบสวดคาถาจักรพรรดิจริงจังมากแบบ บ่อยมากอะค่ะบ่อยมากเลยแล้วทีนี้น้องบอกว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นทั้งเรื่องความฝันและก็ความจริงที่เกิดกับตัวเขานะคะ ก็คือน้องบอกว่า ช่วงย้อนกลับไปเนาะ5วันก่อนน้องบอกว่า คืนนึง มันมีคืนนึงอะค่ะ ประมาณเที่ยงคืนหมาเนี่ยอยู่มันเห่าข้างๆหน้าต่างห้องนอนนะคะเขาบอกว่าเห่าประมาณเที่ยงคืนเห่าแบบกันโชกแล้วก็เห่าแบบขู่ๆอะไรเงี้ย น้องก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นมา หลังจากก่อนที่จะป่วยเนาะน้องบอกว่าเขาฝันก่อนที่จะป่วยนะคะเขาฝันว่า เขาอะไปสถานที่ที่หนึ่งแล้วก็ มันก็ตัดภาพไปว่าเขาชงกาแฟเนาะตัดภาพว่าเขาชงกาแฟแล้วเขาเห็นผู้หญิงสองคนนะคะนั่งอยู่ในตรงนั้นแหละแล้วเขาก็วางถ้วยกาแฟเขาอะ ไว้ใกล้ๆผู้หญิงสองคนนั้นแล้วทีเนี้ย เขาก็เลยหันไปทำธุระอย่างอื่นแล้วทีเนี้ยเขา ก็เลยรู้สึกว่าในจิตเขาบอกว่าระวังผู้หญิงสองคนนี้ไว้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอีกจิตหนึ่งก็บอกว่า คิดมากไปนะแค่คนนั่งอยู่จะ คิดมากไประแวงไปเองอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเขาก็กลับมาแล้วก็ มานั่งดื่มกาแฟปกติเขาบอกนะคะ แล้ว ตอนเช้ามาเขาตื่นมาเขาบอกว่าเขาอะเจ็บลิ้นเจ็บลิ้นเจ็บคอ เจ็บแบบไม่มีสาเหตุนะคะเขาก็บอกว่าก็กินยาปกติแต่ว่าเขาก็สวดคาถาชินบัญชรไปด้วย แล้วก็เขาบอกว่ามันเจ็บจนต้องหยุดสวดคาถาชินบัญชรแบบออกเสียงนะคะแต่ว่าคาถาหลวงปู่ดูเนี่ย เขาจะไม่หยุดสวดเขาก็สวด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 ไปเขาบอกว่า ดิฉันคิดว่าน้องบอกว่าไม่หิวแล้วก็ไม่กินด้วยคือ ด้วยความที่แบบเขาแบบเจ็บลิ้นแบบเจ็บแบบปวดแสบปวดร้อนนะคะมันกินไม่ได้ใช่ไหมคะมันกินไม่ได้แล้วเขาบอกว่าหลังจากตอนที่เขาสวดคาถาจักรพรรดิเนี่ยเขารู้สึกอิ่มแล้วมีเรี่ยวมีแรง หลังจากนั้น ในวันที่ห้าในคืนวันที่ห้าเขาก็แบบ เขาบอกว่ามันปวดแสบปวดร้อนปวดแบบทรมานและในคืนวันที่ห้าเนี่ยค่ะที่เขาเป็นที่เขาไม่สบายเนี่ย แล้วเขาบอกว่าเขาก็เลยท่องพระคาถาจักรพรรดิเนี่ยค่ะ ท่อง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 ไปจนหลับ แล้วทีเนี้ยเขาฝันเห็น ท่านท่านหนึ่ง ท่านท่านหนึ่งแต่ว่าเขาบอกว่าไม่เห็นหน้าชัดแต่ว่ารู้ว่าเป็นผู้ชายแล้วก็ลำตัวท่านเนี่ย ตัวท่านเนี่ยมีแสงสว่างจ้ามากเลยแล้วทีเนี้ย ท่านถามว่า อยากหายไหมน้องก็เลยบอกว่าอยากหายครับ ท่านเลยบอกว่างั้น แลบลิ้นออกมาแล้วท่านก็ ถอนเข็ม3เข็มออกจากลิ้นน้องคนนี้ แล้วก็น้องคนนี้เห็นแล้วก็แบบว่าตกใจมากตกใจมากแล้วก็ ถามท่านว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงท่านเลยบอกว่าจำผู้หญิงสองคนนั้นได้ไหม ท่านพูดแค่นี้นะคะว่าจำผู้หญิงสองคนนั้นได้ไหม น้องก็เลย สะดุ้งตื่น แล้วตอนเช้ามาน้องบอกว่า ไอ้จากที่มันเจ็บๆปวดๆแสบๆร้อนๆนะคะที่ลิ้นในลิ้นเรา ในปากเราเนี่ย มันหายไปเลยน้องบอกว่ามันหายไปเลยหนูแล้วไม่อยากเชื่อเลยน้องก็พูดแบบว่าเหมือนแบบ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ไงแบบคือตื่นขึ้นมาแล้วหายไปเลยหลังจากที่ฝันนั้น น้องไม่ได้บอกอะไรดิฉันนะคะดิฉันก็เลยถามว่า ตอนแรกดิฉันบอกว่าระวังเรื่องการกินหน่อยนะคะ ไป อย่าไปกินของอะไรใครมั่วซั่วเวลาเขาให้มาถ้าเราฝันแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยบอกน้องก็เลยน้องบอกว่าหนูโดนอะไรหรือเปล่าคะพี่ก็เลยบอกว่า ก็น่าจะใช่ละมั้งถ้าฝันแล้ว เกิดอาการจริงแล้วก็ เวลาตอนที่ท่าน มาช่วยเนี่ยก็หายจริงอะไรเงี้ย ดิฉันก็เลยถามน้องว่า เหมือนเขาไม่อยากเล่าอะเนาะดิฉันก็เลยถามว่าไปมีเรื่องมีปากมีเสียงกับใครหรือเปล่า น้องก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ เพราะดิฉันบอกว่าที่เขาทำอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่อยากให้เรากินอะไรได้และให้เราป่วย คือกินไม่ได้ป่วยป่วยป่วย ถ้าในความคิดดิฉันบอกน้องว่าเขาอยากให้เราป่วยตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่เรื่องตลกนะคะแต่หมายถึงว่าดิฉันคุยกับน้องว่าเขาอยากให้เรากินอะไรไม่ได้แล้วป่วยไปเรื่อยๆป่วยไปเรื่อยๆแล้ว ป่วยตายหรือเปล่าน้องบอกว่าหุยพี่ก็ว่า ดิฉันก็บอกว่านี่แหละเขาที่เขาส่งมาอะไรเงี้ยก็ ระวังเรื่องการกินนะต่อไปนี้อะไรเงี้ย ก็แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าดิฉันบอกว่าเราไปปากดีกับใครหรือเปล่าเขาก็เลยคิดว่าเอาแบบ นี่แหละทำตรงลิ้นมันนี่แหละอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องงานกับเพื่อนร่วมงานเพราะว่าเขาทำ organize ค่ะการจัดงานนะคะ การจัดงานดิฉันแต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าจัดงานตามห้างหรือว่าตาม สถานที่ที่เขาจัดงานนะเขาบอกว่าเขาทำเป็น organize แล้วทีเนี้ยเขาอ่ะโดน อีกคนนึงน่ะไม่แบ่งส่วนในที่ตกลงกันไว้ให้เขาบอกว่าเขาโดนโกงค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ย อีกคนนึงเอาไปแต่ว่าไม่ให้ตามตกลงกันเนาะว่าต้องแบ่งกันเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยแล้วดิฉันก็เลยบอกว่านั่นแหละ <laughs> เราไปปากดีกับใครไว้ก็ไปคิดดูนะอะไรเงี้ยเหมือนดิฉันจะพยายามบอกเขาว่าให้ไปคิดดูนะว่าเราไปมีปากเสียงกับใครเขาก็เลยยอมรับว่าใช่เขา มีปากเสียงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแต่หนูน่ะเป็นคนที่พูดตรงไงคะอะไรเงี้ยหนูเป็นสไตล์ฝรั่งหนูจะไม่พูดลับหลังว่าลับหลังหนูก็จะคุยต่อหน้าเลยอะไรเงี้ยดิฉันก็เลยบอกว่าสงสัยแรงไปมั้งเขาก็เลยแบบโกรธเรามากขนาดนี้ก็คือแบบ เล่นเล่นแบบ ดิฉันก็ว่าเล่นแรงอะไรเงี้ยก็คือทำให้เขาแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แบบ อาจจะคาดหวังเอาชีวิตด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจเนาะแต่ดิฉันคิดว่า ก็ทำแบบทำให้น้องคนนี้ป่วยอะค่ะก็คือ แต่ว่าดิฉันหลังจากที่ดิฉันถามเขาเขาก็เลยบอกรายละเอียดมาประมาณนี้ดิฉันก็เลยบอกว่าอ๋อ นั่นแหละก็หลังจากนี้ก็ให้ระวังมากๆแล้วกัน น้องก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละพี่ที่หนูอยากมาเล่าให้ฟังหนูอยากมาพูดถึงว่า พลานุภาพของพระคาถาไม่ใช่เฉพาะ ที่เราสวดเราก็จะบอกว่าเน้นเรื่องโลกวิญญาณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือช่วยเหลือโลกวิญญาณโลก พูดถึงก็สามไตรโลกธาตุสามโลกธาตุเนาะโลกมนุษย์โลกสัตว์โลกวิญญาณแต่เหมือนพระท่านจะบอกว่าเน้นเรื่อง วิญญาณเยอะอะไรเงี้ยแต่น้องก็เลยบอกว่าอยากมาแชร์ให้พี่ฟังคือมันเกิดกับเหตุการณ์กับเขาแล้วเขารู้สึกว่ามัน ไม่น่าเชื่อค่ะว่าพระคาถาช่วยชีวิต เขาได้แล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยเขาได้ในหลายๆเรื่องหรือว่าเกือบทุกเรื่องที่เขาคือน้องเขาศรัทธาเชื่อมั่นมากค่ะเพราะว่า เท่าที่คุยน้องเขาศรัทธาเชื่อมั่นมากแล้วเนี้ย ดิฉันบอกอะไรเขาไปเนี่ยเขาบอกว่าหนูจะไปลองทำดูนะคะอะไรเงี้ย หนูจะลองทำดูนะคะหนูอยากพิสูจน์ว่าจริงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็จะมีคุยนอกรอบกันในหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะไปลองทำดูในสิ่งที่ดิฉันแนะนำไปว่าเรื่องอะไรบ้างที่ดิฉันเห็นแล้วไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกพูดในคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว นั่นแหละค่ะน้องก็เลยบอกแบบนี้มาก็เลยอยากมาเล่าให้ท่านฟังน้องบอกว่าอยากแชร์มากเลยค่ะก็เลยบอกน้องว่า งั้นเดี๋ยวพี่ขอเอาไปเล่าหน่อยนะคะเผื่อบางท่านอาจจะ ประสบปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าได้อะไรเงี้ยก็เลยนี่แหละค่ะก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านฟังก่อนเรื่อง อื่นๆเนาะที่ดิฉันบอกว่าจะเล่าตามลำดับเนาะ ก็ เนี่ยแหละค่ะถ้าใครที่ เป็นแบบนี้อยู่ก็ลองสวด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 แล้วสวดแบบจริงจังนะคะสวดจริงจัง ก็คือสวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้สวดแบบ ตั้งมั่นนะคะอธิษฐานจิตตั้งมั่นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็วันนี้จะต้องไปและไม่ต้องยาวมากนะคะวันนี้เดี๋ยววันจันทร์หรือว่าวันอังคารนะคะเดี๋ยวก็ มาเล่าเรื่องพระขันให้ฟัง <laughs> เป็นเรื่องที่ดิฉันแบบอยากรู้มากเรื่องนี้อยากรู้มากแล้วได้คำตอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงแฮะอะไรอย่างเงี้ยต้องไปเล่าให้ท่านฟังและอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านช่วยกัน สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานั่งสมาธิกรรมฐาน ทุกอย่างที่เราปฏิบัติอยู่นะคะรวมๆกันเข้าไปเพื่อ ตัวเราเองแล้วก็เพื่อประโยชน์ของสิ่งรอบข้างสิ่ง ทุกอย่างรอบข้างเราด้วยโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านสวัสดีค่ะ